กางเกงยีนสกินนี่หญิงนะคะเป็นงานเบอร์1นะคะคุณพี่ 4,300 บาทนะจ๊ะป้ายเพชรนะคะ สกินนี่ล้วนเป็นอะไรที่หายากมากนะทุกคนแล้วคือพี่ๆก็ขายดีด้วยเนาะคละไซส์ค่ะรุ่นนี้คละไซส์ เปิดดูจ้าโอ้ my god สีเข้มมาก ป้ายเพชรนะคะเคร เบอร์1เลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย ประมาณ 10% เนาะ คละไซส์นะจ๊ะรุ่นนี้คละไซส์เลย รีวิวส่งฟรีให้เหมือนเดิมใครเอากระสอบใหม่ก็ได้ทักหาแอดมินเลยนะคะ มีแต่งขาติดมาด้วย เกสจ้ะเกส พี่รับอ้าวโอเคจ้า ค่ะประจำเรานะคะ พี่เลยนะนี่
อันนี้ดีเซล ผู้หญิง
ผู้หญิงจ้าสกินนี่
ป้าไม่ขายเนี่ยผู้หญิง
แกบ ขาเดบเดบเลือดไม่เดินไปเลยนี่ เลือดไม่เดิน
เสร็จแล้วเหรอ
นี่มีแต่งขาดปนมาอีกแล้ว
หมาไปฉี่ไปไหน
นู่นเอาหมาไปแอบ
แต่หมากัดป้านะ
ป้ากลัวมาก
อ่ะเบอร์คัมบี
นี่ บันนี่ก็เป็นแบรนด์ใช่ไหม ใครสนใจสั่งได้เลยนะคุณพี่ skinny นะหายากด้วยนะคะงานค่อนข้างดีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยคิดให้แค่ 10% พอนะ งานขายได้ใครที่ชอบขายขาเล็กขาเดฟ skinny อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แนะนำได้เลย เล่นได้เล่นได้ป้ายนี้
จ้าเดี๋ยวให้เขาใส่ทำงานเนี่ยแหละลุง ชอบ นี่ไงมีเบอร์1 5,900แขนสั้นอ่ะ สนไหมลุง งวดหน้าไง
ไม่ป้าเขาไม่เอาแขนสั้นล้วนเขาบอกจะเอาสั้นปนยาว
เออ
เนี่ยไซส์32ก็มีนะคุณพี่
กลับแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ ไซส์ประมาณเท่าไหร่เหรอพี่น่าจะอยู่ประมาณ28ถึง32 33 34อาจจะมีบ้างแต่ส่วนใหญ่นะคร่าวๆให้นะ
ไม่เกิน 34อ่ะ
28 ถึง 32ไม่เกิน34บวกลบเอานิดหน่อย
นี่ตัวนี้ป้ายห้อย ดูขาดิ
เนี่ยดูดิขาแต่งลูกไม้ด้วยนะ เอาไปรีดเนาะพี่เนาะเอาไปรีดแล้วก็ขายแบบตัวละ100ก็ได้ทั้งราวนะบางคนไลฟ์สดขายตัวละ100นะ กำไรก็ 100% แล้วนะคะ พี่เอเอาเสื้อยืด oversize มาให้หน่อยดิ American Eagle
เสื้อยืด oversize แขนสั้น
เสื้อยืด oversize แขนสั้น
ป้ายโลก
ไปโลกเขียวๆอ่ะพี่เอ ลูกโลกเขียวๆอ่ะ
แจก
สวยนะติดแต่งขาดสะกิดขาดด้วยนะคะพี่ๆเอาไปแยกทำราคาได้อีกนะพวกนี้
ที่มาวันนั้นไงที่มีสามสี เยอะจัดแจ๊ค ของลงเยอะ อ๋อ พูดถึงพี่เจน ลืมหมดแล้ว เก่าพอจะจำได้นะใหม่วัน
ใช่ไงกำลังเพิ่งจะจำได้เอง
อะไรวะ มันคว่ำทิ้งมันไม่นี่ แต่เช้าแล้ว ต้องเจอไง เราต้องเจอ เอาน้ำราดมันเลย
เฮ้ยน่ารัก
หมาอะไรวะเด็กแล้วก็แก่เลย
โอ้ยสงสาร
H&M เด็กแล้วก็แก่เลยอ่ะ ไม่มีวัยรุ่นเลยเหรอ
ลุยมุกบอกอะไรวะ
ไข่เหี่ยว
พี่แคร์ทำไมรถถังหน้าแก่จัง
เหมือนเลย
พ่อลูกไงพ่อลูก <coughs> ใส่มันเล็กไป โอเคคุณพี่
ลี
ลีใครรับงานขาใส่นะ จัดได้เลย
โอ้ไปจีบสาวเจนพี่อ่ะนี่
ไม่คือทุกคนไม่ได้มองว่าเป็นหมาน่ารักไง น่ากลัวไง
ไม่ใช่แบบปอมปอม
ไซบีเรียนโกลเด้นอะไรอย่างงี้นะ
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้รถถังตกใจหมดเลย พี่เจนเขาไม่สนใจเขาเขาก็เรียกนะพี่เจน นั่นนั่น
นาน ดูตัวนี้ใหม่มาก ที่ร้านมีแต่ใส่แม่ค้า3438เล่นอีกรุ่นหนึ่งก็ได้นะ คุณพี่เป็นงานสาวอวบนะคะอีกรุ่นหนึ่งหรือว่าเอวยังยืดก็ได้ยังยืดก็ขายดีนะ ใส่ได้
ไม่ทันหรอ
ใส่ถุงเลย ใส่ถุงเลย เห็นนก เห็นนกใช่ไหมลูก
ไป ใส่ทำงานดิพี่เอ อ่ะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเอวยังยืดสาวอวบมีค่ะก็สั่งกับน้องนั่นแหละ <laughs> โอเคใครรับรีวิวนะคะสกินนี่หญิงนะคะส่งให้ฟรีนะพี่นะ 4,300 บาท
ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าไซส์มันเล็กไปเขาขาย oversize ไง โอเคใครรับนะคะพี่สกินนี่หญิงนะคละไซส์นะจ๊ะส่งให้ฟรีเอากระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ